มาอีกแล้วเจ้าหนูน้อย ดักทีไรก็มาทุกทีเลย เยอะจริงๆ 4-5 ตัวแล้วครับ หมดคอกหรือยังเนี่ย ฮะ หมดคอกหรือยัง ลำบากต้องปีนต้นไม้อีกแล้วลุง ต้องปีนต้นไม้ต้นนี้ เพื่อเอาไปปล่อยหลังกำแพงครับ ว้า ปีนต้นไม้ครับ ต้นแคต้นนี้ นี่ต้องปีนขึ้นต้นนี้ โอ้ ลำบากลุงนะหนู 5-6 ตัวแล้ว ต้องปีนต้นแคเพื่อเอาไปทิ้งหลังกำแพงเนี้ย จัดไปครับลุง เฮ้ย ตกต้นไม้เพราะหนูหรือเปล่าเนี่ย มาเยอะจังเลย ยังไม่อยากจะลงอีก ฉี่ก็เหม็น โอ้ย ไปเรียบร้อยครับ ลงหลังกำแพง มดแดงก็เยอะ เรียบร้อยครับ ปล่อยไปละ ต้องลำบากขนาดนี้นะหนู ให้ลุงลำบากขนาดนี้เลย 5-6 ตัวแล้ว เยอะจริงๆ ดักวันไหนก็มาติดทุกวัน หมานจริงๆ ถ้าอยู่บ้านนอกได้ขนาดนี้ โอ้โห ได้กินแกงคั่วหนูทุกวันเลย นี่หนูกรุงเทพไม่กล้ากินครับ